เป็นดราม่าอีกแล้วนะครับสำหรับรถซิ่งนะใครขับรถเร็วอย่ามาแข่งกันบนถนนเลยครับล่าสุดนะครับไม่กี่วันนี้นะมีรถซิ่งเก้าคันขับมาจากสถานที่ที่จอดรถที่หนึ่งละกันวิ่งผ่านไปบนเส้นวิภาวดีรังสิตนะครับแล้วซิ่งกันเก้าคันสร้างความรำคาญมากตามคลิปที่ผมขึ้นเลยเนาะอันนี้นะครับสุดท้ายนะตำรวจจับรถเก้าคันโดนจำคุกนะครับแล้วก็รอลงคดีอาญาแล้วก็ติดกำไล อี เอ็ม ใครชอบขับรถนะครับโอเคใช้ความเร็วระดับหนึ่งผมเข้าใจได้นะตามกฎหมายที่กำหนดแต่ซิ่งกันแบบนี้มันอันตรายคุณรู้ไหมว่าคุณมุดคุณมุดไปเนี่ยเหมือนครั้งที่แล้วที่มีเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับมันทำคนซวยแล้วบนความเร็วสูงๆบนท้องถนนแบบนี้นะครับมันมีอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้ผมรณรงค์ให้ตำรวจจับแบบหนักๆเลยนะมีปัญหากับคนที่ใช้ท้องถนนนะครับดังนั้นรณรงค์ดีกว่ารถซิ่งไปซิ่งบนไปซิ่งในสนามแข่งเถอะครับจ้างกันไม่กี่พันคุณจะซัดเท่าไหร่ซัดเลยผมคนนึงนะที่เวลาจะขับรถเนี่ยผมไปขับบนท้องถนนผมเลือกที่จะไปขับบนสนามแข่ง เพราะมีอุบัติเหตุอย่างน้อยคุณรู้ป่ะเซฟไปอย่างหนึ่งคุณถ้าคุณชนบนท้องถนนนะครับคุณต้องรับผิดชอบรถคุณพัง รถชาวบ้านเขาถ้าไปโดนเสาไฟฟ้าแบบเคสที่ต้องโดนทีเป็นสิบล้านนะแต่ถ้าคุณซิ่งในสนามสนามแข่งนะครับคุณรู้ไหมคุณรับผิดชอบแค่อย่างเดียวคือรถคุณเองจบเลยดังนั้นใครรักที่จะซิ่งแนะนำว่าสนามแข่งดีกว่าครับอย่าบนท้องถนนเลยสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ